ตอนนี้นะพี่เสือก็เล่นเกมกับเด็กๆนะที่เป็นแอดมินแก๊งไอติมของพี่เสือทั้งทั้งหลายนะ วันนี้มาไม่ครบนะหลายคนไม่ได้มานะฮะ เกมของพี่เสือคือพี่เสือจะเอาตังค์ไปซ่อนไว้ในจุดต่างๆครับซึ่งเมื่อกี้เล่นไปแล้วสองครั้งเนาะนะฮะครั้งแรกเหรียญสิบครั้งที่สองแบงค์ยี่สิบอันนี้คือกำลังจะเล่นเกมที่สามแล้วนะครับผมนะฮะ รางวัลนี้พี่เสือมองว่ามันคือรางวัลจาก เอฟ ซี ของช่องเสือพาไปและช่องเสือพามาเนาะนะครับเพราะว่าทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามโฆษณาให้นะฮะ มีส่วนร่วมในการ ทำให้พี่เสือมีรายได้นะครับเพราะฉะนั้นเงินรางวัลที่เด็กๆได้ในวันนี้คือมาจากทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี เนาะนะฮะ อ่ะเกมที่สามกำลังเริ่มนะฮะแบงค์ยี่สิบครับผม เกมที่สามเริ่มแล้วนะฮะแบงค์ยี่สิบครับ
ตรงไหนอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละครับผมนะฮะไม่ไกลไม่ไกลนะฮะไม่ไกลไม่ไกลนะครับ คำใบ้นะครับไม่ได้อยู่ในขี้ควายนะครับคำใบ้นะครับ <laughs> ไม่ต้องหาในขี้ควายนะคำใบ้นะครับคำใบ้นะครับ คำใบ้ไม่ได้อยู่ในขี้ควายนะครับอ่าหาด่วนหาด่วนมันหาง่ายมากเลยนะฮะมันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนเลยนะครับทุกคน
พี่เสือไม่ได้ตัวมันเนี่ยพี่เสือต้องวางไว้อ่ะ
คำใบ้นะครับ วางไว้มองเห็นเห็นเลย วางไว้มองเห็นเห็นนะฮะ
งั้นมันต้องมีคนที่ตาดีนะถึงจะมองเห็น
ใช่นะไม่ต้องหาในขี้ควายนะฮะไม่ต้องหานะครับไม่ได้อยู่ในขี้วัวขี้ควายนะครับ
ถึงมันจะมองเห็น
นะฮะ มันหาง่ายมากเลยนะครับ
ไม่ง่ายหรอกเพราะว่าหญ้าสีเขียวเงินก็สีเขียว
<laughs> เงินก็สีเขียว <laughs>
ไม่ไม่ต้องมุดหรอก
สวัสดีคุณวาริวารุณีครับสวัสดีคุณปราณีนะฮะคุณประภาวดีสวัสดีครับคุณดวงขวัญสวัสดีครับนะฮะสวัสดีคุณ เอส เค เอส นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณคุณครูพอต้านะฮะตอนนี้ขาพี่เสือดีขึ้นแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หาเร็วหาเร็วหาเร็ว คำใบ้ต่อไปอ่ะทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้จะใบ้คำใบ้ต่อไปแล้วนะฮะ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คำใบ้คำใบ้อันที่สามนะคำใบ้อันที่สามนะฮะ อ่ะมาครบยังอ่ะเร็ว
ทำอะไรไม่
สองคนนั้นอ่ะเร็วเร็ว
เขาต้องได้
คำใบ้นะฮะคำใบ้นะครับคำใบ้สามนะครับ
ตรงไหนพี่เสือกระเทนาแน่นอนเทนาชัวร์ คำใบ้อยู่ในกระเทนา
อยู่บนคันเทนาถูกต้องครับไปหาเลยอยู่บนคันเทนานะครับ อยู่บนคันเทนานะฮะเร็ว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  กดไลค์ให้กับนะแอดมินแก๊งไอติมของเราทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เร็ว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 รีบหาอยู่บนคันเทนานี่แหละเอ้าเร็ว อย่าแกล้งกันให้ตกน้ำนะอย่าแกล้งกันให้ตกน้ำนะครับ
ฝากไว้ก่อนไอ้แบงค์
อย่าแกล้งกันให้ตกน้ำนะครับ
พี่เมียเด้อไม่อยู่ไหนอ่ะ
ใครเจอ
พี่เมีย
ไหนอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
คุณหลา
พี่มะเมียวเจอแล้วนะฮะ อ่ะพี่มะเมียวมาขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยแล้วอ้าวมา
ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณปัจจุ
อ้าวมีคนตกน้ำแล้ว
อยากอาบน้ำมากใช่ไหม
โอ้ยอย่าลงน้ำมันคันมันคันมันมีปุ๋ย
พวกพี่หมอแกล้ง พวกพี่หมอ
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
พี่หมอพี่แบงค์แกล้ง พี่หมอกับพี่แบงค์แกล้ง
อย่าลงอย่าลงอย่าลงมันคันมันคัน
มันอยากอาบน้ำกับผม
ถอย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 เดี๋ยวจะเล่นต่อจะเล่นต่อแล้ว อ่ะจะเล่นต่อจะเล่นต่อ
น้ำก่อนไหม
จะเล่นต่อใช่ไหม เบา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 
เนียนอย่างเยอะ นี่ อยู่ข้างในเดินผ่านไปได้ไง
เบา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 อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังนะฮะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามเกมนะครับ
ทำไมพี่เหลือต้มเนียนมากเลยอะ
เนียนมากเลยเหรอ
เอาพี่เสือเอาแบงค์อื่น
เออนั่นแหละไปอยู่ตรงต้นมะพร้าวให้หมด
พี่เสือเอาแบงค์อื่นไม่ได้เหรอมันเนียนเกินพี่เสือ
เนียนเกินอย่างนี้แหละมันจะสนุกแบงค์อื่นมันก็เห็นชัดเกินไปดิ แบงค์อื่นมันก็ชัดเกินไปอ่าเกมที่สี่กำลังจะเริ่มแล้วนะครับทุกคนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
ยี่สิบ พี่เสือครั้งนี้กี่บาทยี่สิบ
ยี่สิบเหมือนเดิม
โอ้ยอย่าแอบดูดิเออเกินวะ
<laughs> ยังอย่าเพิ่ง มีคนแอบหันมานะฮะมีคนแอบหันมานะครับพี่เสือแอบเห็นนะครับ มีคนแอบหันมานะครับ อย่าหันมาอย่าหันมาอย่าอย่าอย่าโกงเพื่อนอย่าโกงเพื่อน เดินหน้าไปอยู่ต้นมะพร้าวให้หมดสามคนนี้เดินไปทางนู้น สามคนนี้เดินไปเดินไปเดินไปอย่าหันมามีคนแอบหันมานะครับ อย่าหันมาอย่าหันมาอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อย่าเพิ่งหันมาหลับตาด้วยหลับตาด้วยมีคนแอบดูมีคนแอบดูหลับตาหลับตา หลับตาหลับตาหลับตา สาม เดี๋ยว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  สาม สองหนึ่งเริ่ม <laughs> อ่าเร็ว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 หา
พี่เสือวางไว้ใช่ไหม
รอบนี้ง่ายกว่าสามรอบแรกนะฮะบอกได้เลยว่ารอบนี้นะง่ายกว่าสามรอบแรกแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับกับแอดมินนะแก๊งไอติมด้วยนะครับนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะฮะ
ได้ไม่มีเปิดดูแล้วอ่ะไม่ใช่
หาง่ายๆ หาง่ายๆนะครับหาง่ายๆคำใบ้คือ ไม่ลึกลับซับซ้อน
แล้วมันหมายความว่ายังไงอ่ะ
ไม่ลึกลับไม่ซับซ้อนคาดไม่ถึง ไม่ต้องแหวกคำใบ้ต่อไป ไม่ต้องแหวก
เฮ้ยเดินไปเลยไม่ต้องแหวกไม่ต้องแหวก ไม่ให้พี่เสือไม่อย่างยากเลย
ไม่ต้องแหวกนะฮะคำใบ้นะฮะไม่ต้องแหวกนะครับ อ่าเร็ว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 หาง่ายที่สุดแล้วนะในบรรดาสี่เกมที่เล่นมานะครับ หาง่ายที่สุดแล้วเร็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 ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่ช่วยดูโฆษณานะครับทำให้เรามีรายได้แล้วก็เอานะแบ่งปันรายได้มาให้กับเด็กๆนะฮะ แอดมินทีมแก๊งไอติมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เสือด้วยนะครับดูโฆษณาดูกดไลค์นะฮะแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ เด็กๆยังหาไม่เจอนะฮะเกมที่สี่นะฮะ
ไม่เป็นไรมีวัวเป็นตัวช่วย
<laughs> โอ้เล่นเกมเล่นเกมนะฮะเล่นเกมนะครับเล่นเกมนะครับผมนะตอนนี้เล่นเกมกับเด็กๆแอดมินทีมแก๊งไอติมนะครับผมนะฮะ
ทำไมเนี่ย
มาทางนี้มาบอกคำใบ้ต่อมาทางนี้มารวมกันมารวมกัน อ่าคำใบ้อันสุดท้ายแล้วนะจะมาเฉลยแล้วเร็วๆมาใกล้ๆตรงนี้นะฮะ
โม ถ้าเฉลยก็ไม่ต้องเอาค่ะ
คำใบ้สุดท้ายนะครับ สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลคำใบ้สุดท้ายนะฮะ คำใบ้สุดท้ายนะครับสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลนะฮะ
เป็นพันเหรอ
สีน้ำตาลอ่ะมันไม่ใช่
เป็นพันบอก
ก็ไม่ต้องหากับสีเขียวไม่ต้องหากับสีดำไง
เฮ้ยพี่ควายสีน้ำตาลมีที่เดียวนะ
ขี้ควายสีดำได้ยังไงไอ้สีน้ำตาลได้ไงขี้ควายมันเป็นสีดำ เอาเร็ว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 คำใบ้สุดท้ายแล้วนะสีน้ำตาลฮะไม่มีอะไรจะง่ายกว่านี้อีกแล้วนะครับ
บอกว่า ไม่ต้องแหวก เอาของใครมารวมกันสีน้ำตาลไม่ต้องแหวกแสดงว่ามันต้องอยู่บนดิน มันไม่ได้อยู่บนดินมันอยู่บนมันอยู่บนวัว
เอา
หาไม่เจอ
มันง่ายมากเลยอ่ะไม่มีใครหาเจอจริงๆเหรอ
ไม่มี
มันง่ายมากเลยนะ เอา
โหพี่เกไอ้เกม
ไม่ไม่ได้อยู่กับน้องวัวไม่ได้อยู่กับน้องวัวไม่ต้องไปหากับวัวนะครับ <laughs> คำใบ้สุดท้ายอ่ะช่วยได้แค่นี้นะฮะ คำใบ้สุดท้ายนะครับ นะมาฟังคำใบ้สุดท้ายแล้วมาฟังคำใบ้สุดท้ายนะครับ
บนดิน
คำใบ้สุดท้ายนะฮะ
ไม่ต้องแหวกสีน้ำตาล
มีคำใบ้อะไรที่บอกไปแล้วบ้าง
อยู่บนดิน
อยู่บนดิน
ไม่ต้องแหวกไม่ต้องแหวกมีสีน้ำตาล
ไม่ต้องแหวก สีน้ำตาล คำใบ้ที่สี่นะครับ
อยู่บนวัว
ให้เตะหนึ่งครั้งก็จะเจอเลย
นะ ไหนวะ
<laughs>
อ้าวนี่ กูว่าอย่าแย่งไอ้ไอ้แม่อย่าแย่ง
นะ นะเตะดินหนึ่งครั้งก็จะเจอเลยนะครับ โอ้ย อ้าวจะเจอไหมจะมีใครเจอไหมเนี่ย <laughs> เห็นไหม
เมื่อกี้เดินมาแล้ว
บอกแล้วว่าไม่ต้องแหวกไม่ต้องหาเห็นหรือยัง
ตรงนี้เห็นอะไรเขียวๆก็ไม่รู้
เออ
หลายเท่านี่ไงสีน้ำตาล
ไหนคะมันอยู่
ง่ายที่สุดแล้วเห็นไหม
สี อีกรอบนึงพี่เสือง่ายหรือยากสุดเดินกลับมา
ง่ายที่สุดแล้วแต่ไม่มีใครคาดถึงนะฮะ
ทำไมไม่แข็งแรงล่ะ
โอ้ยก็อยู่บนใบไม้น่ะมันอยู่ใบไม้ทับนะครับมันเป็นใบใบไม้ไหนไหนเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะยี่หวาอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
หนูโดนแบบนี้เลยเดี๋ยว
ตรงนี้แล้วใบไม้มันก็ทับ
นี่นะฮะอยู่ตรงนี้เองนะฮะมีใบไม้สีน้ำตาล
เมื่อกี้เดินเหยียบแล้วอันมาเดินมา
เนี่ยเหยียบมาไปเหยียบที่เขา
เหยียบมาแบบนี้เดินมาแล้วก็
เออ
กำลังอะไร
ตึ๊บลงไป
เนี่ยมีใบไม้สีน้ำตาลน้อยๆทับอยู่นะฮะก็เลยทำให้ทุกคนคาดไม่ถึงนั่นเองนะครับผมนะฮะ
ตอนนี้หาเจอ
อีกเกมหนึ่ง
อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ต่อไป
หมดแล้วเงินรางวัลหมดแล้วนะได้เวลาไปกินน้ำปะ
เรียกคน
ไปกินน้ำไปกินน้ำ
ไม่ได้
กลับบ้านกลับบ้านไปกินโค้ก
เย้ที่เหลือได้กินขนม
ใครไม่ได้รางวัลก็ได้กินโค้กกินขนม
เย้ใครไม่ได้รางวัลได้กินข้าวกินขนม
อืม
แต่ไม่ได้รางวัลให้กินทุกคน
อืม
คุณยายบอกว่าให้กินทุกคนไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่มีใครจักรยานไปด้วยเหรอ
พี่เสือ
เดี๋ยววัวก็จะขี่จักรยานแทนแล้วนะ
คุณยายคุณยายบอกว่าให้กินทุกคน
อืม